สวัสดีครับ คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์ก็แล้วกันนะการสอบแข่งขัน TMO ครั้งแรกเกิดในปีพศใดนะ เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ สอบกันในวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอบครั้งแรกนะจัดที่ไหน คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สอบครั้งแรกนะข้อสอบข้อที่หนึ่งเนื้อหาวิชาอะไร ตรีโกณมิตินะ ก็มาเฉลยข้อหนึ่งกันเป็นประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์กันหนึ่งข้อ นะข้อหนึ่งกำหนดให้ cos สี่ เอ เท่ากับหนึ่งส่วนสามนะ a อยู่ในช่วงปิดลบพายส่วนสี่ถึงพายส่วนสี่ จงหาค่านะ cos a ยกกำลังแปดลบทิ้งด้วย sin a ยกกำลังแปด นะอันนี้ก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสอง cos a กำลังสี่บวก sin a กำลังสี่คูณกับ cos a กำลังสี่ลบ sin a กำลังสี่นะวงเล็บนี้ก็ใช้ผลต่างกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง cos กำลังสองบวก sin กำลังสอง cos กำลังสองลบ sin กำลังสอง วงเล็บนี้นะบวกเข้าลบออกนะบวกด้วยสอง cos กำลังสอง sin กำลังสองลบทิ้งด้วยสอง cos กำลังสอง sin กำลังสอง นะตัวนี้เป็นหนึ่งแล้วนะเพราะว่าเอกลักษณ์ตรีโกณนะ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง สามตัวนี้บวกกันเนี่ยก็กลายเป็น cos กำลังสองบวก sin กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง มันก็คือหนึ่งแล้วล่ะเนี่ย cos กำลังสองลบ sin กำลังสองเนี่ยก็กลายเป็น cos สอง เอ ตัวนี้ sin สอง เอ ก็ใช้เอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งลบ cos สอง เอ ทั้งหมดกำลังสอง นะตอนนี้ โจทย์ถามตัวนี้จัดรูปมาเป็นในเทอมของ cos สอง เอ ละ ต่อไปเราก็ดูว่า cos สอง เอ มีค่าเท่าไหร่ บรรทัดนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณนะหรือจะจำที่บรรทัดนี้เลยก็ได้ นะจัดรูปแล้วได้ว่า cos สอง เอ ทั้งหมดกำลังสองคือสองส่วนสาม นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็แทนด้วยสองส่วนสามตัวนี้ก็แทนด้วย square root นะสองส่วนสาม นะแทนค่าแล้วนะตัวนี้สองส่วนสามตัวนี้ square root สองส่วนสามนะ จัดรูปพิชคณิตออกมาก็ ห้าส่วนสามคูณ root หก นะมาคลิปนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์คณิตศาสตร์หนึ่งข้อนะ สนใจสาระน่ารู้เกี่ยวกับการสอบ TMO นะเฉลยข้อสอบ ก็ติดตามคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ สวัสดีครับ